สวัสดีครับผมเต้ เอ็กเซนไฟเออร์ นะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม GTA ห้า Online บน พี ซี อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
<laughs>
ตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณเก่งแล้วก็คุณพีเหมือนเดิมนะฮะ
ขำ เหมือนเดิมด้วย
ขับทำไมครับเหมือนเดิมจะขับทำไม
<laughs>
โอเคมาเริ่มกัน อันนี้เป็นภารกิจเสริมเฉยๆนะครับ ไม่ใช่ภารกิจหลัก
จะบอกว่ามันก็เล่นด้วยกันทุกวัน
ภารกิจหลักนี่เล่นครบหมดแล้วครับ เอออย่างโหด
จะบอกว่าผม จะบอกว่าผมว่ารถผิดคันครับไปคันไป
เดี๋ยวนะทำไมรถรถคันเล็ก
ไปคันเดียว ไอคันนี้ดีกว่าครับไอคันนี้ทั้งสองคนดีกว่าเอาชิบหายเลยครับ
เอาชิบหายครับ
เอาไปคนละคันกันเลยครับ
เดี๋ยวผมขี่คันเล็กก็ได้
อือหือ
เอาชิบหายโดนผมโดนผมโดน
<laughs> ผมเสียสละรถให้
โอ้ยไปคันเล็กกันหมดเลย
ผมโดนโดนรถครับ
<laughs>
เดี๋ยวโดรถพีแป๊บครับ
มันขับยากคุณพีครับบอกก่อนครับคัน
จริง
เอามันมันข้างหลังไม่ใช่เหรอ
นี้ขับยากครับ
จริงๆครับ
โอเคโอเค
อืม
ชนมอเตอร์ไซค์ครับลงเลยครับเอาลงกันหมดครับ
<laughs>
ไปด้วยเอา
ผมจะขี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ล้มครับ
มอเตอร์ไซค์
เดี๋ยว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 ล้มล้มเดี๋ยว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 
อืม
อ้าวแม่งไม่รอเลยครับผมไปไงวะ
<laughs> ไม่รู้
โอ้ย
รถใครรถมันครับเมื่อวานนี้
เอ้ย เดี๋ยวนะขอ
รอด้วย
ขอไปจุดสีเหลืองก่อน
รถคันนี้ขับยากเกินไปต้องมอเตอร์ไซค์แล้ว
ชนชนชนโอ้ย รถถึงกับคว่ำครับ
ยิงทิ้งเลยครับปล่อยครับไม่ไม่ทำมันวาร์ปได้ครับ
อือหือแซงเลย
อะไรขับรถแข่งกันอยู่แล้ว
รถแรงไปไหน
อืม
ไปครับจุดสีเหลืองครับ
แป๊บนึงครับกำลังหมุนรถอยู่ครับ
ไป
โอ้ย
รถหมุน
โอ้ยขับยาก
ดีฟไม่ได้เลยคันนี้สั้นเกิน
โอ้ยอย่างแรงอุ้ยชนเสาไฟฟ้าอุ้ยชิบหาย
เอรถพังแล้วมั้งนี่
โอ้ยมันมันมันจะไปเหลือได้ไงครับพี่ครับมันไม่ใช่รถผมครับผมสบายใจได้
มันทำ
ยิงทิ้งไปเลยครับระเบิดเลยครับ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมระเบิดให้ครับ
โอ้ยแพง มันแพงนะ อืมเสาไฟฟ้าอืมเสียวรถอืมหือแหลก
อืมชื่นใจเคถึงละ
อ่ะมันเขียววะเอ้ยเดี๋ยวอ้าว
อะไรเนี่ยแฮก โอเคแฮก
แฮกเลยครับ
นะครับกด E
เดี๋ยวผมระเบิดรถให้ครับ
ครับจัดเลยครับจอดอยู่ใกล้ๆผมเนี่ยแหละ
โอ้ยชนมั่ว
เฮ้ยแฮกดีวะ
โอ้ยรถผมไต่เสาแล้ว
โอเค My Computer เหรอมาตรงนี้
อ่าตำรวจมาครับสามดาวครับให้ไวเลย
อะไรไ
ผ่า
ครับ
ม่ได้
ล้อ
ต้องอันนี้นั่นไงอุ้ยอันนี้อีกแล้วตาแทบจะลายครับ
ทำไม
ไหนวะ
<laughs>
เฮ้ยตาโอ้โห
โอ้ยใครยิงวะตำรวจยิงเหรอครับไหนครับคุณมึงครับ
โอ้นี่
จัดมาเลยตำรวจจัดมัน
หกสิบแปดอยู่ไหนครับคุณผู้ชมหาช่วยผมหน่อยครับ
เดี๋ยวครับ เปลี่ยนแป๊บครับ
โกโก้
นี่ใช่ไหม โอ้ยตากูลาย โอ้ยชิบหาย
ตาเป็นเส้นเลยครับ
นะครับผมผมคุ้มกันนะครับจัดไปเลยครับ
โอ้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 ยมันอันไหนวะเนี่ย
นะ
มันอยู่ไหนวะ เฮ้ยนั่นไงเมื่อกี้เหมือนจะเห็นอ่า เรียบร้อยต่อไปอันนี้ใช่ไหมอ่า ชิบหายแล้วไปไปวันนี้เออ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 เอาดิวะอืมถ้ากดผิดจะเริ่มใหม่นะครับอันนี้
เร็วๆเลยครับมันมาแล้วครับ
ปั๊บปั๊บอ่าอ่าเอาดิ
ทราบเร็วๆครับ
เรียบร้อยครับแฮกสมบูรณ์เย่
เอาดิวะตำรวจมา
นี่อะไรเนี่ย โอเค แม็กเสร็จแล้วครับเออโดรถครับโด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 
แล้วไง ต่อเดี๋ยวอาโดจะไปด้วยครับ ให้คุณพีคุ้มกันด้วยครับ
เนี่ยเปิดอู้เดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดปุ่มว่าจะเปิดวอเออเรียบร้อยอู้แต่มันตำรวจมันเยอะจังวะ
เยอะมากครับ
อู้เพนสิครับ
รอด้วยสิครับ
เออคุณเก่ง
ไอ้คุณพีครับให้คุ้มกันไม่ให้วิ่งหนีครับ
<laughs>
ต้องรอเดอะคอปครับ
ทุบกระจกแป๊บเออ
นี้ ทางชั่วโมงนี้ชั่วโมงนี้
ไปครับแยกทางครับ
อ่าครับแยกทางครับ
รูทเดอะคอปครับ
ตัวใครตัวมัน
พี่ครับแยกทางครับ ตำรวจไปไม่ถูกแน่
เราเลิกกันครับ
<laughs>
ตำรวจมันดักหน้าเลยเว้ยอือหือ
อืมเยอะจริงๆตำรวจ
เฮ้ยคุณตำรวจครับผมแค่ขโมยรถจะมาจับผมทำไมเนี่ย
ผมขึ้นเขาแป๊บครับโอ้ยไปแล้ว
ปิดไฟดีกว่า โอเคตำรวจมันตามผมเว้ย
ฮอ ฮออย่ามานะมึงฮออื้อหือ
พอโอ้เดี๋ยวอู้กระพริบแล้วเว้ยกระพริบแล้ว หลบตำรวจแป๊บ
ไปผม ผมสบายแล้ว
เดี๋ยวเราลง เฮ้ยลงจากรถไม่ได้ด้วยว่ะชิบหาย
มันตามใครวะครับ
โอเค มันเดี๋ยวเดี๋ยว
ลงจากรถทำไม
ดาวผมกระพริบอยู่
ไปจุดสีเหลืองสิ
เอาชิบหายแล้วมันเห็นอือหือ
อือหือ
หมกโว้ย <laughs> อันนี้ไม่ไม่ได้ด่านะครับ
โอ้ย โอ้ยฉันอยู่ในเมืองครับมันไม่แปลกใช่ไหม
รอแล้วครับ ไต่เขาเล่นสบายใจครับนิ่งครับชั่วโมงนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลบในนี้ดีกว่า
เฮ้ยฮอมา เฮ้ยฮอมาไอ้บ้าฮ่อมึงอย่ามาฮอไปไกล
นี
คุณฮอครับอย่าเห็นครับ
พอก็ดีนะครับ
โอเคครับรอดแล้วครับผมเกือบโดนเห็น
ไปรอจุดสี
คน
ฮอเลยครับ
เหลืองนะครับจังหวะนี้
ฮอ
ใครกันแน่
เฮ้ยตำรวจจะเข้ามานะ
มาได้เลยครับ
ที่ต้องรอ
เว้ยตำรวจจะเข้ามานะขอร้อง
ดาวดาวกระพริบแล้วอุ้ยตำรวจเอ้ย
เฮ้ย
อืมวนกลับทันใด
ต่างคน ต่างคนต่างหนีจังหวะนี้อู้เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยมันล่อมันล่อไปไปไปครับอยู่ทำไม
อืมเลิกติดดาวแล้ว
เนี่ยผมสบายผมลอยตัวแล้ว
อือหือเขาเลิกกันหมดแล้วเว้ยชิบหายแล้ว หนีดาวดีว่าหนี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 โอเคเลิกเหมือนกันว่ะ โอเคโอ้จุดสีเหลืองไกลเว้ยเดี๋ยวนะ
ไกลมากครับ
ไม่ไกลเลย
เป็นโลครับ
จะถึงแล้วนี่
เท่าไหร่วะอือหือหนึ่งจุดเก้ากิโล
คุณพีไปคุณพีไม่มีรถไอ้บ้า
พี่ครับพี moonwalk มาเลยครับ
อะไร
ไม่มีอะไร
โอ้ยขวางครับ
อุ้ยมอไซค์ครับปล่อยไว้ไม่ได้หมั่นไส้ครับอือหือ
ชนสิครับ
อืมอย่าสิขับมาไซอยู่ <laughs>
อืมเละครับเละ มอไซค์ของพี่พี่จะซื้อเหรอ
อือหือ
เดี๋ยวรู้เรื่องครับ
ไม่ซื้อขับอยู่นี่
เฮ้ย คุณเต้ผมลืมอะไรไปอย่างนึง
ครับ
ผมลืมระเบิดแล้วคุณพีอะ
อุ้ย <laughs> ลืมได้ไง
อืม
<laughs> ลืมลืมได้ยังไงวะเนี่ย
เสียใจจริง
โอ้เสียเสียใจด้วยเลย
ลืมอ่ะ
ๆทำไมทำแบบนี้
เฮ้ยขับเลยอ้าย
เดี๋ยวไว้รอบหลังครับอืม
อ๋อ
ครับรอบหน้ารอบหน้าเจอครับ
อ๋อรอบหลัง อืมมีรอบหน้าด้วย
เอารถไปจอด
ไม่สั่งละรอบหน้า
ตรงไหนวะเนี่ย เอาเดี๋ยวลงคลองอื้อหือน้ำ
ผิดที่ครับ <laughs> เท่ครับงามครับ ไปไหนครับ
<laughs>
โอ้ย
มันอยู่ตรงนี้ครับ
เดี๋ยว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 
มันอยู่ข้างบนนู่นเลยนะอือหือ
ปากรละเมออะไรครับ
ใช่ครับ
โอ้ยผมเมาแป๊บครับ
เฮ้ยรถเอ้ยไม่ถึง ใครขับมอเตอร์ไซค์มาวะ
มามิอืม อือหือชน
โอ๊ยไม่ชนครับไม่ได้ครับไม่ชั่วโมงนี้ไม่ได้กินครับ
มาคุณชนบุรีเลยครับ
ไม่ได้กินครับกินผมยากครับอือหืออือหืออือหือ
<chuckles>
จะมอมอไซค์มันมันไส้มันไส้มันไส้
โอ้ชนครับ
ตายเลยครับ
ไอ้
โอ้ยตายครับ
เดี๋ยวเราไปเข้าจุดสีเหลืองนี่มาไปไป
โอ้ย
โอ้
เดี๋ยวครับโอ้เกือบแพ้
โอ้ยผ่านผ่าน ผ่านดิเออผ่าน
โอ้ยผ่านครับผ่านครับผ่านครับ
โอ้เกือบ
มอไซค์มันไส้
เกือบ <laughs>
ต้องอ่า
โอ้ยนี่หมื่นห้าครับ
โอเคครับ
โอ้อยากเล่นเกมเศรษฐี
จะมาเศรษฐีอะไรครับตอนนี้
อะไรของคุณ
<laughs>
เศรษฐีเริ่มจะเบื่อครับ
ผมนะครับเปลืองเนื้อที่มือถือครับ
<laughs>
ไอ้บ้าไอ้รถคันนี้เอามาทำไม
โอ้ยเดี๋ยวดูดูเฮ้ยรถสีเหลืองของใครวะมันคุ้นๆครับ มันปล่อยไว้ได้ไหมครับ
ไอ้สีเหลือง ไม่ได้ครับ
ปล่อยไว้ไม่ได้ครับเฮ้ยรถรถสีเหลือง
ไม่ได้ครับ
โอ้ยเดี๋ยวโอ้ย sticky bomb มาเลย
ไปไปแล้วครับไปแล้ว
โอ้ยรถใครรถมัน
อยู่ไม่ได้
โอ้
เฮ้ยมันจะปาระเบิดใส่รถใครวะไม่ไว้ไม่ไว้ใจครับ
โอ้ยเดี๋ยวเราไปไปแล้วไปแล้วไปแล้วเปลี่ยนแล้ว
ไอ้ระเบิดไอ้รถ ไอ้ ไอ้เห็นมันแปะรถเล็กครับ เฮ้ย ไอ้
โอ้ยเร็วต้องทำภารกิจอย่าเพิ่งบวกกัน
โอ้ยรถ รถระเบิด
เอาก็ไป
เสียเงินเลยทีเดียว
โอ้ยรถหายครับชิบหายครับ
เออ เดี๋ยวนะ
อะไรเนี่ย รถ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 
<laughs> ในรถ
อย่าตายนะ
จะยิง <laughs>
แม่งวิ่งตาม ไป
Hello, Pegasus Lifestyle Management. How can I help you?
โอ้ยไม่มีรถลำบากจัง <laughs>
Thank you, sir. Your spectacular aircraft is now ready for you at our nearest airfield.
เดินทาง ไกลครับ มาแล้วหยุดก่อนบอกให้หยุด
หยุดไหมไม่หยุดยิง <laughs>
บวกบวกกันรอเลยครับจังหวะนี้
ให้ได้จะล่วงครับ
โอ้ยใจเย็นๆเฮ้ยเฮ้ยให้ดาวไว้ทำภารกิจไว้อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง เดี๋ยวจบภารกิจเดี๋ยวเราค่อยบวกกันก็ได้
ไม่ไว้ใจผมเลย แล้วไอ้คุณมึงจะเล็งรถทำไมครับดูมันยิงครับโธ่
โอ้ย เฮ้ย
แล้วมันแล้ววันนี้จะได้ไปไหมครับ
ไปดักรอเรือเลย ไปดักรอเรือเลยก็ได้ครับ
โอ้ยอะไรเนี่ย
จะบวกกันไหมวะ
ยิงทำไมครับเนี่ย อ้าวไม่ขับหนีไปเลยครับ
ใครตายยังวะเนี่ย ยังใช่ไหม
ยังครับ แล้วผมจะได้ไปไหมครับ
พักก่อนครับ
ติดไอ้คนนี้เนี่ย
<laughs>
ใช่ครับ
ชนชนชน
ไม่มีรถ
มาแล้ว
โอ้ยโดเลยครับคุณเก่งครับตามถนน
อะไรครับ ครับกำลังโดครับจะโดว่าไอ้นี่มันก็ยิงประตูยิง อาร์ พี จีครับเซ็งเลยครับ
โอ้ ยยิงอ่ะ
ปวดหัวกับมันเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำภารกิจแป๊บ
บูม
ไม่รอแม่งไปเดี๋ยวเนี่ยเดือด
ถ้าเดือดนี่ก็ระเบิดครับ
เร็วเร็ว
<laughs> ไปไปที่เรือเลยดีกว่า
มา มา มารอที่เรือครับ เดี๋ยวแดงๆเดี๋ยวผมเคลียร์ให้
เรือแล้วโอเคครับมาจุดเรียบร้อยครับไปแล้วครับ
หรือเปล่าไม่รู้
อ้าวชิบหายมาร์คถูกไปวะเนี่ย
ประมาณแถวๆนั้นแหละ
นี่นี่นี่มัน มันอยู่ตรงนี้ครับ
ไม่เห็นด้วยครับ
อ๋อแทบจะไม่เห็น
มันมากัน เอออะไรมาผมไปจุดนั้นก่อนแล้วกัน
โอ้ยยิงไม่โดนเลย อ๋อโดนอยู่ รถดิ อยู่เยอะจังวะเนี่ย โอเค หมดหรือยังเอ่ย อ่าหมดแล้ว ไปเหลืออีกกี่จุดวะ
สาม
สาม
รถจะ
<coughs>
ครับ
เดี๋ยวใกล้ๆก่อนก็แล้วกัน
ไม่ได้ถือว่าช้ามาก
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันขับยากครับ
เฮ้ยรถหนึ่งครับ
ไหนเมื่อกี้เห็นมอไซค์นั่นไงยิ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 งส่งพันคูไปเรียบร้อยครับ
เอ้คัน คันนี้ก็แรงดี ชน
มันฟรีสไตล์ชอบภารกิจนี้ ทำยังไงก็ได้ขอให้ผ่านภารกิจก็พอ
ไปช้อปปิ้งเล่นกันโอ้โหรถลอย
ไปซื้อปืนรอเลยครับ
ยังครับยังครับ ผมนี่เข้าผับ
เออเรียบร้อย
เข้าผับรอจะได้ไหมเนี่ยไม่ได้
มีใครไปดักรอเรือผมหรือยังครับ
กำลังไปครับรถมันอยู่ครับรถ
จะอ้อมทำไมครับ
ดู
รถกำลังหมุนอยู่ครับ
อยู่ด้วยกันเลย อืม
ไม่จำเป็นต้องอ้อมไกลขนาดนี้ก็ได้นะลัดๆบ้างก็ดีนะครับ
ระแวงข้างหลังจะมันจะระเบิดแล้วผมเนี่ย
ล่วงหนึ่งครับ ไปครับเรือครับไปเรือ
ไหนว่าเรือเรืออย่างนู้น
นี่ครับแดงๆผมมาร์กจุดให้แล้วเนี่ย
ไหนว่าเรือคนละที่เลยโถโถ
คนละที่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาร์คมาร์คอะไรมาเนี่ย
เฮ้ยผม mark ไว้ตรงนี้นะ
เฮ้ย
ไม่ไม่ตอนตอนแรกยังไม่ขึ้นครับ มันน่าจะไป
ไปครับ
ผมนี่ถึงกับ mark สากกระเบือเลยครับ
ไปเลยครับ
นี่ครับ
ถือระเบิดรอเลยครับ
เดี๋ยวเราจะปล่อยไว้ให้เป็นหน้าที่ของคุณพีแล้วก็คุณเก่งนะฮะ กัน
จะหวังได้ไหมจะจะพึ่งได้ไหมครับ แล้วไอ้คุณมึงจะชูระเบิดทำไมครับ
<laughs>
เดี๋ยวนะเออใกล้ถึงแล้ว ไหนวะ
ให้ให้โอ๊ยเดี๋ยวดีกว่าเดี๋ยวเราจะรับเป็นเรากำลังไปครับ
โอ้ยเหลืออีกสี่นาทีครับนานนาน ได้อยู่ครับได้อยู่
เอาเหลือ สบายครับเหลือเฟือครับ
ไหนวะอ๋ออยู่นั่น โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยผมว่าไม่น่าจะไหวป่ะครับมันขี่เรือหนี
ไม่รอ เอาไปชิบหายเข้าเข้าทางไหนครับวะเนี่ย
เดี๋ยวผมยิงเลยดีกว่า
ไม่เจอทางเข้าแล้ว
เรียบร้อยครับ
อ้าวเรียบร้อยครับ
มันขับ
ไอ้คุณพี
อืม
เรือหนีเดี๋ยวนานกว่าเดิมครับอืม
ไอ้ ไอ้คุณพีมันยิง อาร์ พี จี ทำไมครับ
ปากวันแย่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะเล็งไฮด้าเหรอเมื่อกี้ ชิบหาย
ฟาด
โอ้ยเวลอัพครับสี่ห้า
แรงอัพเลยทีเดียว
โอ้
เล่นอีกเล่นอีก
ใช่ยาวครับ
จะเอาอีกไหมล่ะ อีกก็ได้นะครับ
ไปหา quest แป๊บครับ
เออคราวนี้เลือกเลยครับ อืม continue เออ เอาไหนดีครับ เลือกเหมือนกันนะ
เขาโหวตไปเลยครับเดี๋ยวผมโหวตตามครับผมไม่รู้จะเอาอันไหนครับ
<laughs> รถพยาบาลไปเลย
เอารถพยาบาลไหมครับเออ ลองครับลองยังไม่เคยเล่นเลย
อ่ะ
เราต้องเล่นครับมันต้องลองครับ อ้าวอีกคนก็โหวตสิครับ
อ่า หมดแล้ว มั้ง
โอเคครับ อยากได้อยากโดนครับ ภารกิจนี้
มันครับ มียากกว่า hard ไหมครับ
มียากกว่า hard ไหมโอ้โห ภารกิจนี้ต้อง
ถ้ามียากกว่าฮาร์ดเล่นแล้วนะเนี่ย
ต้องมี air support ไหมครับ โอ้ยมันทำไมอยู่ไกลยังวะ
อยู่ไหนครับ F F มันเลือกรถได้ไหมเนี่ยผมจะเลือกรถ <laughs> รถอะไร
ปิดโอเค
รถก็เลือกไม่ได้ไอ้บ้าเอ้ย
อ่าผมพร้อมครับ
ขายคันนั้นทิ้งเลยแนะนำ
ดันขับออกมาคันล่าสุดครับแม่งต้องใช้คันนั้นครับ กดกลับบ้าน
โคตรดีเลย อี เอ็กซ์ พี คูณเอ้ย อาร์ พี คูณสองครับ
ดีครับ
มันเป็นช่วงอีเวนต์หรือเปล่าครับ
ไอ้รถผม
น่าจะอีเวน
น่าจะ อีเวนต์ครับไม่ใช่เวนครับ
<laughs>
อ๋อ เวนนะที่มันว่ายน้ำได้ใช่ไหมครับ
อะไรไม่ทันครับ
อันนั้นมันวาฬครับ
ตามตามไม่ทันครับ
แล้ว
รถไม่มีรถระเบิดหมดแล้วโอ้ปวดหัวไอ้บ้าเอ้ย
อ๋อรถหาย
โคตร ต้องสั่งใหม่ไหมเนี่ย
อืมอืมอืมบวกบวกเอารถนี่แหละอืมอืม
เฮ้ย ไอ้โมไซค์จะเอาโมไซค์
เออรถคันนี้เหมือนจะช้า
เอ้ยล่วงแล้วล่วงแล้ว
จะเอาโมไซค์
เดี๋ยวเนาะ ขอคันหรูๆ ตรงไหนวะจุดสีเหลือง โอ้ยมันก็ไม่ไกลนะครับ แต่ทำไมตำรวจมันมุงกันอยู่นั่นวะ
ไม่ไกลครับ
เฮ้ยชิบหายแล้วครับตำรวจทำไมเยอะจัง
แล้วทำไมไอ้ไอ้ ไอ้ข้างหลังตามผมมาครับ
มาขึ้นรถกับผมไหม
ไปคันนู้น
มันยิงกันไม่ได้ครับคุณพีครับจะบวกกันทำไมครับ
ยิงทำไมไปแล้ว จะยิงทำไมอ่ะดาวขึ้นเลยครับไอ้บ้า
ไม่ต้องห่วงหรอกดาวเดียวเอง
ทำไมตำรวจมันเยอะจังวะตรงนั้น
เฮ้ยทำไมมันเยอะครับ
โอ้ยอย่างนี้
ผมผมไม่จอด
เพราะไว้
ปล่อยไว้
รถเลยครับ
ดาวหาย
ไม่ได้ครับ อย่างนี้ต้องบวกครับ ทุบกระจก
ฝากก่อน
ผมไม่จอดรถเลยครับ
ทุบบ้าง
ไหนว่าตำรวจครับคุณตำรวจมาทำอะไรแถวนี้นะครับ มีคดีอะไรเกิดขึ้นครับเดี๋ยวผมช่วยสะสาง
ไปแล้ว จอดก่อนจอดก่อน
อ๋อ
ให้ครับ
โอเคต้องมีเป็นนี้ต้องมีคุณลุมาครับสบายเลยครับ
โอ้ย อาร์ พี จี ก็บอกเดียวก็เหลือเฟือแล้วครับ
เฮ้ย โอ้ยปัญหาเราก็คือไม่มีคุณลุมะนั่นแหละครับ ตำรวจครับเกิดอะไรขึ้นครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันยิงมันเฮ้ยคุณตำรวจอย่าเพิ่งอ๋ออย่าเพิ่งยิงโอ้เจ็บ
เฮ้ย
ดาวหายนะครับ ไม่สนครับ เดินเล่น
เออขอ
ชิว
โอ้ยโดดผิดที่ครับ
ล็อกเก็ตที่ทราย
ไอ้คุณพีมันก็มาช่วยสิครับ
โอ้ยชิบหายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจจะมา support อะไรครับไม่ให้
แบบนี้ครับ
support นะ
สไตล์ผมว่าอืม
โอเคร่วง
มันต้องแบบนี้
อือหือโหดมากครับโหดมากครับไปเลยครับ อาร์ พี จี คนละ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวลูกซองโอ้ยจะมาก่อน
ทำไมเป็นเลง
โอ้ยอาร์
โอ้ตายเลย
พีจี โอ้ย
โอ้ยมันโหดจัด โอ้ยเกิดใหม่ครับโอ้ยยังดีครับ
<laughs> ภารกิจเฟล
ข้างหลังมา
อืมข้างหลังยิ่งชอบอืม
เฮ้ยอย่าตายเป็นอันพอครับ
ข้างหลังมา
แต่กูตายก่อนเพื่อนเลย
อืม
เดี๋ยว โอ้รถไฟรีบผ่านไปดิวะ
ข้างหลังมา
โอ้ยเยอะ
ไหนตำรวจ
เดี๋ยวครับต้องบุกหน้าครับ
อืม
อ้าวชิบหายติดครับ
ตำรวจเอาไปกินครับอืมตำรวจตำรวจไหนตำรวจ
ใครยิงวะ
มันอยู่ไหนกันหมดวะ
ไม่รู้ครับ
เฮ้ยตำรวจเอาไปกินครับอร่อยครับพิซซ่า
เฮ้ยใครยิงข้างหลังครับ จะจะตายหาแล้วครับ
กินแป๊บครับ
หนมครับกินหนม
หนมไม่ได้เสือครับลืมครับ
โอเคครับรอรีเลือดนะครับ
อ้าวใคร
เล็งหัวมันครับนัดเดียวรู้เรื่อง
มาก็
ข้างหลังมาครับ รู้เรื่องเลยครับ
เฮ้ยพีอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินขนมแป๊บ
พีช่วยยิง support หน่อยครับ
เยอะเหลือเกิน
เฮ้ยเราไปเอาเงินได้ก็พอแล้วใช่ไหมครับ
ต้องต้องขับหนีได้ไหมครับ
โอ้มันยังอยู่เฮ้ยโหเดี๋ยวหัวทำไมคุณตำรวจแล้วทำไมคุณหัวล้านยังครับ
จะตายหาแล้วครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าพึ่งครับไม่ได้ไม่ได้ให้ตำรวจน็อกไปเถอะ คุณเก่งครับไปเก็บเงินเลยก็ดี
โอ้ยใหญ่
ถ้าไหวนะ
ไม่ไหวครับไม่น่าไหวครับ
อือหือ แป๊บนึงนะ
กันนะครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวจะจะ
อะไรวะ
ใครใครใครเป็นอะไรครับ เป็นดีมันต้องไปเอาคุรุมะเอาวิ่งครับมันจะง่ายมากเลยครับ
<laughs> มันเป็นความผิดของผมเอง
อ๋อไประเบิดรถใช่ไหมเออใช่มันต้องขับรถเอฟเออวะจำไม่ได้ครับ
ครับ
มันต้องขับรถหนีใช่ครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
สั่งคุรุมะทันไหมครับเดี๋ยวเรามี
ไม่ทันครับ
เฮ้ยเราอย่าเล่นภารกิจนั่นเลย
สักพักยังไง
เออเอาอะไรดี
ครับมันยากจริง เอาไหนครับว่ามา
อันสุดท้ายดีไหมไม่เคยเล่น
ทำอะไร
คืออะไรวะ
ใกล้บ้านดี
คืออะไรครับวะ
นะครับต้องลองครับต้องลอง
ครับไปโหวตเลยครับโหวตครับ
มาครับสุดท้ายครับ
มันคืออะไรวะเนี่ย
ไปเล่นสวนสนุก
แต่เมื่อกี้ถ้ามีคุรุมะสบายมากเลย
ใช่ครับ
เคยทำอยู่ทีหนึ่ง
ต้อง
ไม่มีคุรุมะชิบหายกันหมดอือ
ครับครับ
เพราะใครไม่รู้เลยไม่มี
ไม่ไม่ได้สั่งไปแล้วครับ
พาคอน
โอ้ยผมก็ยังไม่ได้สั่ง
ไม่ได้สั่งเลยครับ
<laughs> โอเค เริ่มเกมเลยครับ
รออยู่ครับ
ปิดเพลงปิดเพลงดิปิดเพลง
กระสุนบ้าบออะไรหมื่นสี่
เพลงครับเดี๋ยวติดเดี๋ยวติดเลยลิขสิทธิ์ครับเป็นเพลงครับ
โอเค ครับไปเลยครับ
go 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 อืมคูณสอง
ภารกิจนี้เหมือนจะง่ายนะครับ มันเปิดให้เลเวลหกทำเอาชิบหายครับ เราเลเวลเยอะแล้ว
อ้าวแล้วเลือกมาทำไมครับเนี่ย <laughs> โธ่
เอาครับเล่นเลยครับมันได้เลือกแล้วครับ
ช้าไป
ปล่อยไว้ไม่ได้ครับ
ต้องต้องเล่นครับ ไปทำอะไรวะเนี่ย stealth ครับ
ไหนกันวะ stealth
สเตลต้องใช้พกครับ
มันให้ขโมยอะไรอีกวะเนี่ย
stealth ยาเอ้ยอันนี้ผมเคยทำมันไม่รู้ทำยังไงงงกันครับหาไม่เจอเออมันอยู่อ๋อมันอยู่ข้างล่างแน่เลย
มัน
ข้างล่างเลยครับ
ใช่ครับ
ต้องอยู่ข้างบนครับ
ผมเคยอยู่ข้างบนแล้วผมไม่เจออ่ะมันมันต้องอยู่ข้างล่างแน่เลยครับ
อืม ข้างล่างครับ คุณพีโดดเลยครับ
ไม่ครับผมซ้ายบน
นี่ครับนี่ครับบูครับมันต้องบูครับ
โอ้ย
อาร์ พี จี
กู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่น stealth ตรงไหนเนี่ย
ระวังโดนไอ้นั่นนะครับ เหมือนเหมือนผมตอนนั้นเดี๋ยว ยิงยิงยิง
เขาเรียก stealth ตรงไหนครับ อาร์ พี จี
โอ้ยนี่ โอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงใจเย็นเพื่อนฝูง โอเคโอ้ยปืนนี้สะดวกว่ะลูกซองรัว
อุ้ยหัวแตก
ไหน ไอ้พวกแก๊งนี้
มันมัน
อืม stealth
มันนี่เก็บอะไรอ๋อยาเมื่อกี้ เออเก็บแล้ว
นี่คือการ stealth ครับ
โอเคครับไปเลยครับไปแล้วครับ
มีรถก็ขึ้นสิครับ
เพนครับ มอไซค์เอาชิบหาย
ก็ขับสิครับ
ขึ้นสิครับขึ้นได้สองคน
ไปไป
เอาเอาแล้วผมลงไหมวะเนี่ยเอามาครับมาครับ
เฮ้ย เออไปละโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นกับพีเฮ้ยถ้างั้นไปเลยก็ได้
อุ้ย
<laughs> เดี๋ยวพาชิบหายกันทั่วหน้า
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
ไปครับจุดสีเหลืองครับเจอกันที่นั่นครับ
อุ้ย รถไฟ
ผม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 จะว่าไปผิดทางครับไปต้องไปทางนู้นครับ
มันไกลไหมเนี่ย ผมไม่ค่อยจะไกลครับไปเลย
ช้าเป็นเท้า
ไปด้วยอืม
อืม chopper หรือเปล่า
อืมตรงทางนี้ครับไม่มีใครมาไล่เลยครับ มันไม่ยั่ว
อุ้ย
ก็สบาย
อารมณ์ครับ อุ้ยชนชนชน
นี่มันมันง่ายไปมันเนี่ยเดี๋ยวครับ
งั้นผมเดินเล่นก็แล้วกัน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยชนต้นไม้ครับ
อันไหนจะยากก็ยากจริงๆครับอันไหนจะง่ายก็ซุปเปอร์ง่ายครับ โอ้ยใครยิงล้อวะ
ไม่
เฮ้ยกูเก่ง
ทำไมยางไม่แตกวะครับ <laughs> ยางแตกครับ
เฮ้ยผมไปอัพยางมาครับรถคันนี้ไม่ต้องห่วงครับ
อ๋อไม่น่าครับเปิดกระสุนครับไม่ยิงก็แดงนอนครับโอ้ยโดนชนครับ
โอ้ยจะชนชนล้อ
โอ้ยจะตายครับ
โอ้
ไม่โดนชนครับ เดี๋ยวเอารถมา
เอารถเลยเว้ย ไปครับ
ลงไป
อยู่สีเหลืองครับ
อืม เห็นมอไซค์เราต้องชน
โอ้ชนชนชน
แล้วไอ้คุณพีมันอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้ยคุณพีอยู่ยังอยู่ข้างล่างอยู่เลยครับ
ชิว
ผมเมื่อกี้เกือบตายครับแดงแดงเลยครับ
โอ้ย รถมันสะบัดครับโทษผมไม่ได้นะเนี่ย
เบียดใกล้ไปหน่อยครับ
ๆใส่หมวกกันน็อกขับรถยนต์ครับ
เอ้ยมันไปทางไหนวะ
อ้าว
นี่แต่เว้ยเอาเอาเว้ยเอาเว้ยอือหืออือหือ
เต้ไปไหน
วึบเอ๊ใช้ได้
ชน
ก็ได้อยู่ครับเอาคุณเก่งไปถึงแล้วเออไปเลย
ครับ
ถึงแล้วครับ
อืม
ผมว่าผมไม่คนเอายามานะใครเอายามาวะมาส่งเลยครับ
คุณคุณเก่งเป็นคนเอายาไหมครับ
ค่ะ ลาก่อน
เอาจริงเหรอผมเอาไปเหรอ
ใช่
จำไม่ได้
โอ้ย
ลาก่อนเก็บ
โอเคผ่าน
ผมส่งแล้วครับ
ง่ายไปไหม ได้เงินเท่าไหร่เนี่ย
เจ พี เงินห้าพันเองสำหรับเวลหกอือหือ โอเค
อืม
quest ง่ายครับทำใจครับ
เอายากๆสิ <laughs>
อือหือ
ไม่รู้ว่าไหนมันยากมันง่ายครับ
อือ อืมชอบกดไลค์ครับชอบมากๆกด sub นะฮะสำหรับคลิปนี้ผมรับ
เออลาไปก่อน
ผมลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ โอ้ยเมา